อ่าสวัสดีครับทุกท่านครับพบกับผม NEKOSHI ฮ่าฮ่า อ้าว how are you สวัสดีเปล่าอ่ะก็อุ้ยเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นก็คือเรามาทำภารกิจกันนะครับวันนี้เรามาทำ quest ถัดไปจากไอ้ที่คราวที่แล้วที่ไปช่วยอีคุณคุณคุณลิซ่าครับก็พอช่วยเสร็จแล้วก็พาไปหาเพื่อนใช่ป่ะแล้วก็เสร็จแล้วอืมอันนี้ก็เดนิสก็บอกว่าให้เรามาหาซิต้าครับซิต้ามาซื้อโลชั่นนั่นเองโล โลชั่นซิต้าโลชั่นก็คือซิต้าเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะเป็นน้องของวาสนะครับเพราะว่าเขาเป็นพี่น้องกันแล้วเหมือนกับว่ามีปัญหาอะไรกันสักอย่างหนึ่งก็ขัดแย้งกันทางจิตวิญญาณครับอ่ะตอนนี้ผมมีคอลเลกชันสีแดงอ่ะเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ได้คอลเลกชันสีแดงนี่ปืนสีแดงอันนี้ก็ไรเฟิลสีแดงครับแล้วก็ธนูสีแดงสีแดงแรงสามเท่าจริงๆตอนนี้ไปวิ่งกระโดดวิ่งกระโดดวิ่งกระโดดอ่ะถึงแล้วเราเข้า quest กันเลยดีกว่า
Jason, stand still, in plain view.
ห้ามขยับ แล้ว
No sudden moves, okay?
เอาเกณฑ์เกียนละ
Dennis! Who stands beside you?
A young warrior, here to be presented to Citra.
อะไรกันแน่วะรู้สึก
Proceed!
ซิโอ้
Follow me.
มันถามเดี๋ยวนี้ว่าใครยืนอยู่กับยืนอยู่กับมันครับก็บอกว่าเราเป็น warrior เป็นแบบเป็นนักรบนั่นเองครับเป็นนักรบนะนักรบคือนักรบ นักสู้
Over here,
แห่ง
stay close.
ที่นี่ที่ไหนวะเขาว่าว่าที่ นี่เป็น
Don't delay.
อยู่ที่กระบี่หรือภูเก็ตนี่แหละสักที่ครับแล้วเป็นประเทศไทยนะ
Follow me.
โอ้โหพี่รอยสักเยอะมากทาเทาป่ะเนี่ย
Hello, brother.
tattoo เต็มหน้าเลย
Keep up.
พี่ท่าทางจะจะ skill เยอะนะครับมี tattoo ขึ้นหน้าด้วยของผมมันแค่ขึ้นแขนเองนะ เนี่ย
Over here.
over here over here ไหนเฮียเฮียอยู่ไหนนะไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอุ้ยเอา
Stay close.
Dennis, got an outsider in here?
เอาเข้า quest เหรอ
I found the one who will not fail.
Get back.
Berhenti!
เบอร์ฮันตีโอ้โหเบอร์ฮันตรีใจเย็นนี่เหรอซิต้า
Let me see your arm.
ขอดูแขนหน่อยสิ อ่ะ
This is Jason, the one I have been telling you about.
นะดูแขนซะ
Hi.
สวัสดีอย่า อย่าเล็งหัวดิ
Do they teach you to speak without permission in America?
แม่ง
No, I learned that in France.
อ๋อเรียนในฝรั่งเศสนะ
Senapang ke bawah.
เซนาปังกะบะเซนาปังกะบะวะภาษาที่นี่โหดป่ะ
Were brave to joke in the face of death.
เอ้ยขยับ กล้องนะ ไหน กล้าโกหกกับความตายหรือเปล่าดี มาก
Fine work. I'll give it back.
เดี๋ยวจะให้คืนนะหลังจากตัด แล้ว
Cut it off!
ตัดดิตัดดิ
Thought you liked jokes.
คิดว่าชอบตลกซะอีกนะก็ตัดสิวะ เอ้า
Very few outsiders have seen this temple.
I said I have seen this temple this the inner country yet
Inner courtyard for your spear.
พูดสำเนียงอะไรวะเนี่ยโอเค
Why are you here?
Why are you here?
Need the strength to defeat Vaas and save my friends.
I need the strength to defeat West.
Is that all?
ชอบชอบชอบสำเนียงอะ accent สุดยอดอะโอเคถึงผมจะพูดไม่ค่อยชัดก็เถอะไม่ให้
You?
accent ไม่ใช่ภาษาแ ม่ผมนะ
Not one of us.
แต่
Well, then I will become a warrior.
ฟังแล้ว ตลกดิ ฉันจะเป็น นักรบคือนักรบ
Very funny. Please leave.
ผมจะเป็นนักสู้แห่งกรุงศรี
My brother!
มันเอาพี่น้องชายพี่ชายหรือน้องชายสักคนไปครับ
Busted.
And I will do anything to get him back.
วาดเหรอ ฉันต้องการ เอาคืน ฉันมาเพื่อเกาคืน ล้างแค้น ฉันต้องการพลัง พลัง
Barikan Saharba.
<laughs> ต้องการพลังครับ ไปขอลูเชียส ลูเชียสมันไม่ให้ ก็ ต้องเอา
Bring me what has been lost.
พลังจากซีต้าครับ ซิต้าโลชั่น
And we'll talk.
นะอะไรน้ำอมฤตเหรอ โอ้นี่มันเรื่องอะไรกันแน่เนี่ย อยู่ในป่าอังกอร์ภาคไหนภาคภาคพิสดาร
Wow.
ว้าว
Yes, Citra saw the fire in you.
ซีต้าเห็นไฟในตัวคุณร้อนแรงเหรอ ผมร้อนแรงอยู่ใช่ ไหม
Unless you mean, bring her what has been lost.
Drink, and you will find an answer.
แอนโอ้ดื่ม ดื่มครับ โอ้โห โดนหลอก ให้กินยาอะไร
Is this stuff dangerous?
ยาประหลาดนั่นนะ
You are speaking out of fear.
นายนายไม่กลัวไม่ใช่
Do you desire the power to save your friends?
เหรอ งั้นนายก็ต้องทำอ่ะ
Yes.
ใช่
Then drink.
กินดิ โดนหลอกให้กินนะฉันละอุ้ย เปล่งประกาย แม่งยิ้ม อย่างนี้
We spend our whole lives holding back.
อ๋อ
Imagine how quickly you can succeed if you just
แม่งมันหลอกให้กูติดยา
take what you want.
ห้ามรับของจากคนแปลกหน้านะครับ <laughs> อันนี้มันเขากับ เอาอะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นอ๋ออ๋อแสบตา สว่างได้ใจมาก โอ้มันช่างจ้าซะเหลือเกินครับ แสงกินเข้ามาในดวงตา โอ้ fuck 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 เป็ดเป็ดเสียงเป็ดครับ fuck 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 no no oh no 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 เราจะไป no ตามมันทำไมเนี่ย โอ้โป๊กเกอร์เหรอ กูเล่นไม่เป็นนะเว้ย สวัสดี มีใครบ้างเอ่ย
Oliver?
โอลิเวอร์ คิด เลลี่
Riley!
สวัสดีทุกคน What? Who's who's that guy? Who's that guy? ไอ้นั่นมันใครครับ Search the search for the object ให้เราหาในสิ่งที่ซีต้าต้องการครับ อือหือ แค่ชื่อ อุ้ย
Wait!
ตกใจหมด แค่ชื่อก็รู้แล้วครับว่า part นี้มันมันไม่ธรรมดา และมันต้องนานโขครับ เพราะว่ามันให้เราหาของที่มันต้องการนะ อ่า มาตามหาโลชั่นซีต้านั่นเองนะไป โอ้มีป่าผุดขึ้นมา น่าสนใจอีน่าสนใจ น่าสนใจ ไป เดินไป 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 ยาวไป ยาวไปแล้ว อุ้ย หายไปไหน
What?
What ทำได้ไงอ่ะ How would you do that นะ เราจะเดินไปเรื่อยๆครับแล้วไอ้นั่นมันไข่หน้าตามองไม่เห็นเว้ย อู้ ต้นอะไรวะเนี่ย อู้ อุ้ย ต้นมะพร้าว หรือต้นตาลวะ <laughs> ไม่รู้เลยไอ้ถัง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  กองโอ้กองกล่องเพื่อนยากครับกล่อง กล่องกล่อง <laughs> ตลกเว้ยโอ้ยจมน้ำอีกแล้ว เพิ่งผ่านมาไม่เท่าไหร่จมน้ำอีกแล้ว โอ้โห สวยงาม ดีไปวิ่งได้ไหมวิ่งไม่ได้อยากให้เราดูวิสัยทัศน์เอ้ยดูทิวทัศน์หรือเปล่าโอ้พุ่ง
I'll take you bloody if you like. I like my meat rare.
ใครอะ
It's some fucked up foreplay, huh?
ฮะ เอ๊ะทำท่าอะไรอะเหี้ยไลไลลี่โดนตุ๋ย เฮ้ย มีอีกมีอีกหินมีอีกหินไหมเนี่ยมีอีกหินไหมเนี่ยจะดูทุกคนครับเกิดอะไรขึ้นกับทุกคนที่เหลือครับสามคนเท่านั้นเพราะว่าลิซ่าเดซี่เราก็ช่วยมาแล้ว
You are so close to the end. Come on! End it!
โอ้ เป็นเรื่องราวของเพื่อนเราครับโอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ได้ช่วยถูกครับโดนว้าจับไปคนหนึ่งแล้วอีกคนหนึ่งอยู่กับใครก็ไม่รู้นะ
You want to work for me, kid? You have to follow my rules.
ไอ้นี่ก็อยู่กับใครอ๋อไอ้คนเมื่อกี้น่าจะอยู่กับคนเล่นไพ่ครับมันน่าจะเป็นคนเล่นไพ่สักคนนะ เออเรื่องนี้ มันต้องยาวนานแน่ๆเลยอู้มี skill point สิบสอง skill นะซึ่งผมเป็นคนเก็บไว้เอง <laughs> เยอะนะเยอะใช่ไหมคิดว่าเยอะป่ะเยอะนะแต่ไม่รู้ผมจะอัพสาย เข้าป่าครับต้องดำดินครับเป็นขอบ <laughs> ดำดิน ไม่ใช่ละ นี่คืออะไร โอ้ glitch หรือเปล่าเขาเรียกว่า glitch หรือเปล่าแบบว่าที่มันแบบว่า bug ของเกมครับ glitch ไม่ใช่แล้วมัน glitch ที่เป็นที่เป็นมีดนั่นเอง glitch glitch นะ อ้าวนั่นมันรถ มาปะ ตูม นี่มันดาบมังกรนี่นะ พลังมังกรฟ้าจงสถิตที่ตัวข้าโอ้ยก้อนหินอือหือทับหัว เจสันหัวแบะเลย อืม ไอเจเจสันเจสันก็สั้นอยู่แล้วนะมันทุบหัวลงมันก็ยิ่งสั้นกว่าเก่าเลยครับ <laughs> แบบนี้ไม่ได้ต้องไปต่อแล้ว อ่ะ ซิต้าเอ้ยซิต้า ซิต้าโอ้มันช่างจ้าซะเหลือเกิน <laughs> จ้ามากจ้าตอนนี้จ้าจริงๆอ่ะอือหือจ้าโอเค โอ้ย โอ้ยตื่นละ
I, uh,
ฉันเห็นเพื่อน ฉันอ่ะ
saw my friend
เจอน้องชายด้วยอ่ะ
and my little brother, Riley.
ไลลี่อ่ะ ฉันก็ เลยตามผู้ชายในสูทชุดขาวไป
And then I followed a man
ทำอะไรวะ
in, in a white suit.
แล้วมันมืดมากเลย แล้วก็ดิงกี้ ดิงกี้ดิงกี้คืออะไร
I saw uh,
มันคือทีม ทิงกี้วิงกี้ป่ะ
a shanty town, a bar.
ทิงกี้วิงกี้ ดีฟซี
It was, it was, it was dark,
ลาลา <laughs> ไม่ใช่ละ
dingy, and uh,
And an ancient knife?
เจอมีด ancient มีดโบราณใช่ป่ะ
an ancient knife
ใช่
with a decorated blade.
ใช่
How did you know?
ใช่เบยรู้ได้ไง
You talk in your sleep?
อ้าว พูดในความฝัน ละเมอเองครับ
There's a shanty town to the east in pirate territory.
อ๋อ มี Shanty Town นะ
Okay, then that's where I'm headed.
อ๋อ เป็นที่แรกที่ถัดไปที่เราจะไปนะครับ
Oh, but the town is big. How are you going to find a knife?
จะไปหามีดได้ไง
Simple.
ง่ายๆครับ
I'll start with the man in white.
ก็เริ่มจากผู้ชายใส่เสื้อสีขาวไง แล้วกูจะรู้ไหมว่ามันอยู่ที่ใดครับ โอเค สำหรับสำหรับจบ part เลยดีไหมไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวขอร้อนแรงก่อน เอ้ย อุ๊ย เออ เออ ร้อนแรงอะ ดับไฟดีวะ ดับไฟ อืม อ่ะ โอเคครับ ก็คือเราจะไปตามหา item item ลับนะครับบนดาวนอกสำรวจนะ ไม่ใช่ละ อืม item ที่หายไปนะ ซึ่งมันอยู่ตรงไหนนะ อ่ะ เอ อี พี มา สองพัน นะ ได้ skill อะไรมาบ้าง เลือก up skill ได้ยัง เยส up ได้แล้ว เยอะเบย เยอะเบย เอาอะไรดี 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 อู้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 เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยมาดูแล้วกัน เพราะว่า ตอนนี้ต้องไปทำ quest ก่อนละ ไปที่ตำแหน่ง quest นะครับ อยู่ที่ไหนอะ เอาไม่บอกตำแหน่งกูแล้วกูจะไปถูกไหม Investigate Bad Town ครับ Bad Town โอ้ Bad Town ผมเคยไปแล้ว Bad Town อยู่บ้านหลังหนึ่งนะ บ้านหลัง บ้านหลัง เนี่ย เนี่ย โอเคครับ ไปเลย เพราะว่าผมเคยไปมาแล้วนะ เราก็จะไปกันเลยนะ ต้องให้จบครับ จบของพาซิต้านะ ไม่ว่ามันจะยาวนานเท่าไหร่ครับ เราต้องให้เล่นให้จบนะ ถ้าเกิดนานเกินไปผมก็คงต้องแบ่งครึ่งแล้วละ part นี้ ไม่ไหวแล้วเนี่ย เพราะว่ามันติดค้างไม่ได้ครับ มันต้องทำให้เสร็จ สวัสดี ที่นี่มีอะไร เกิดขึ้น
This town. It's the one from my dream.
โอ้นี่ไงเมืองในความฝัน ไปฝันถึงเมืองนี้ตอนไหนครับ
Doesn't seem to be doing too
โอเค
But I enjoy being a puppet.
well.
ซีต้าทารุกะทากุรามิ อ่าอ่าอ่าซีต้า ซีต้ามาจากในเมืองนะ I know that she resisted Vaas อ๋อ มันต่อต้านวาร์ครับ มันไม่ใช่น้องของวาร์ครับ ผมเข้าใจผิดนั่นเองครับ
Just let go.
เจอนิปรู นิปรู นิปตูม นิปตูม อู้หูน้ำ ที่ไหนมีกล่องครับ ที่นั่นต้องย่อมมีทางไปสู่ quest เราเนี่ย
That's the place.
New skill โอ้ได้ อุ้ยตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย เมื่อกี้มันเห็นจระเข้ ไม่แบบไม่มีครับ สวัสดีเพื่อน อยากแดกก็ใช่ไหม อี อืม ไม่รู้ครับเราต้องเข้าไปในที่ที่จะถูกจัดไว้ให้เรานะอ่ะโอเค let's go
Gotta find the man in white.
เราไปหาผู้ชายในชุดขาวให้ได้นะ พ่อพ่อพระหรือเปล่าโอ้เก้าอี้นั่ง ต้องนั่งด้วยโอ้ ล้ำจริงๆเลย เฮ้ยนั่นมันผู้ชายชุดขาว เจอเบล
Did you hear about Snow White?
Shut up about Snow White.
<laughs> สโน ไวท์
Every time you tell the story we're playing.
เราเรื่องตอน เราเล่นตลอดเลยนะ
What the hell are you talking about?
Snow White escapes from Vaas's prison camp.
คุยอะไรกัน สโนไวท์หนี จากวัดครับ
Next thing you know, he's killing guys with a machete.
Next thing you know
Oh, that's the worst version of the story I ever heard.
โอ้สโนไวท์หนีจาก
You ruined the drama.
ค่ายของวาดหมายถึงเราปะวะ
Sounds like Hoyt needs to step in. Yeah, if it's true. Hoyt would make quick work of the guy, that's for sure. Probably kill him with his own machete.
โอ้
They already did with the owner of the mine.
มันจะคิวเราหรือเปล่าเริ่มจะไม่เข้าใจแล้ว
Hoyt's an artist.
ฮอยเป็น
He'll kill this one special.
นักศิลปะนะ
Am I right?
ฮอยเป็นนักศิลปะเขาเรียกว่า จิตรกรป่ะหรือว่าศิลปินป่ะ
What'd you say you look like again?
กูไม่เล่นละ
All in.
แม่งกูใส่หมดเลยรวยครับโกงมาโกงมาต้องใส่หมดครับ การ์ดไพ่ตูดีเว้ยถ้าไพ่ไม่ดีกูไม่เล่นเว้ย อ่ะ มีปัญหาอะไรเปล่าครับ
Nice play.
ดีมากทำดีมากทำดีมาก อ่ะ ได้หมดครับป้า ป้าระดับไหนละโอ
That's the guy from my vision.
้ Play a game of poker
He's gonna lead me to Keith and Oliver.
Play a game of poker กูจะเล่นเป็นไหมเนี่ยโอเคมันไปแล้วครับเราต้องตามไปเรื่องความเร็วสูงวิกล่องกล่อง ไปไปต้องตามไปนายไปไหนละไอหัวขาว
Man's the kid. Did he spot me?
หัวขาว
Stepped up her attacks.
No.
Why?
No, we're good.
Bad blood.
Hoyt offered fast money.
บอกว่า
See me?
I would have done
Don't get spotted by the stranger เฮ้ยอ้าอ้าอ้า <laughs> อย่าให้มันรู้ตัวมันก็ไม่ทันแล้วล่ะบอกเพิ่งมาขึ้นตอนกูกระโดดใส่หน้ามันละเหี้ยเอ้ย โอเคเอาใหม่ครับ
You like I won't bite
I gotta stay on him.
unless you want.
เหี้ยให้ให้มาตามคนกูมาดูตูดหญิง เหี้ย แต่ก็สวยดีนะครับหมายถึงหุ่นนะหุ่นหุ่นหุ่นดีครับ ก็มาอยู่ตรงเนี้ยเออไม่ต้องรีบ ครับเรา
You like what you see.
อะไรอะไรอะไรเจ๊ หืมฮะ วันนี้เป้าไม่เปียกหรือไง วะ
Gotta keep up with him.
ก็เห็นอยู่อะไม่เห็นต้องรีบร้อนเลยค่อยวิ่งเอาก็ได้
Hi, you like what you see?
เออฉันชอบอยู่นะ ลงได้ไหมครับ เฮ้ยลุงขาเป็นไรอะ เอาไปแล้ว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 
You like what you see.
ไปแล้ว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 ครับ อุ้ยเชี่ยไม่หันก็หากูทำไม อ๋อไปแล้ว ดักอย่างนี้ถ้าเกิดไม่ไม่รู้อะไรเนี่ยไปตายแย่เนี่ย อันนี้คือผมตัดมาแล้วประมาณสักสี่ห้ารอบครับเลยทำให้รู้ว่าต้องทำยังไง นิดหน่อยนิดหน่อย เดี๋ยวอย่ามองมาทางนี้ก็หลบอยู่กล่องช่วยมากดีมากกล่องเพื่อนยากครับ ดีมากที่นายมาที่นายอยู่ตรงนี้ครับงั้นกูซวยครับอ่ะเข้าไปแล้วโอ้ว้าวโอ้ว้าวแย่เข้าไปเข้าไป Enter the shack and confront เผชิญหน้ามันครับเอาเมื่อกี้มันเปิด
You have ten seconds to tell me who you are before I remotely detonate the C four under the table and this whole place explodes like a pop bottle.
จากด้าน ในไหมเราตอนเราเปิดมันเปิด จากด้านนอกวะ อีมันหายไปไหน
Jesus!
I doubt it. Five seconds.
Jason! Jason Brody!
Really?
ฉันเจสันโบดี้
Yes!
So you're Snow White.
แกสโนไวท์ใช่ปะ
Yes or no? Which one gets me blown up?
A pragmatist.
เฮ้ย
Promising. But do you consider yourself a patriot, Mister Brody?
คุณนึกว่าแม่งวางระเบิดจริงๆเว้ย
Thing is, the real patriot doesn't just put his hand on his heart while holding a hot dog at the ball game.
ฮะ แล้วมันหนีไปทางไหนวะ
That's a gosh darn cakewalk, pardon my French. The real patriot suckles at the teat of Lady Liberty. Upon hearing of the death of a brother at war, the real patriot asks, did we win?
อะไรวะแม่งไป ไหนละ
And then rejoices at the pronouncement of victory.
เฮ้ยพัดลม พัดลมโตชิบ้าวะเนี่ยเอ้ยพัดลมฮัตตาชิครับ
So, are you a real patriot or one of those Walt Whitman hippies who cries when the jean store runs out of pocket squares?
ชื่อยี่ห้ออะไรวะ จำไม่ได้ละ ท่าทาง เก่านะ
A real patriot.
Bingo.
อืมฮึ
That's what I like to hear. By the way, Vaas has your friend Oliver Carswell.
ว้ามัน จับเพื่อนเราไปครับ
He's zeroing in on Keith Ramsey.
ชื่อว่า คีธ
Why are you looking for them?
เฮ้ยชื่อคีธด้วยโอ้ต้อง
It's my job to know this island inside and out.
ไปช่วยคีธแล้วล่ะงี้
I can help you, but you gotta play the game. There's something I'm looking for.
อืมฮึ
We'll trade favors.
อ๋อ
Deal.
บอกว่าเราหาของให้มันครับแล้วมันจะช่วยเรานะครับกูต้องออกไปไหมเนี่ยทางไหนวะ Go talk to Willis แล้วกูจะไปยังไงโอ้มีทางลับป้าสวัสดีวิลลิสบูธวิลลิสครับรู้เปล่าวะ
Jason.
เจสัน
What are you? Some kind of spy?
นายเป็น spy ไงวะ
I'm not gonna confirm or deny that.
ฉันไม่ฉันไม่ปฏิเสธแล้วนะ
Just messing with you. I work for Langley, Agent Willis Huntley.
ฉัน work ฉัน ทำงานให้แลงลี่นะฉันเป็นเจ้า
Oh, great.
หน้าที่นะ
I need to get help from the army and the government.
You can't.
ฉัน
I'm embedded, not really in contact with the Central Intelligence.
ต้องการ ฉันถูกฝังที่นี่นะเขาว่า
<laughs>
So,
เขาว่าเขาว่า ฝังแปลว่า
you're alone here?
No. You kidding? I got a whole team.
ประมาณว่าทิ้งไว้เนี่ย
They're out in the field, but they'll be back.
เอา มาเพื่อ เอามาหาครับ
These scans they sent have opened up a grade A can of worms.
เอามาเหมือนกับ เป็นหน่วยสอดแนม เออประมาณนี้เป็น
I can't talk to you about it, but trust me, it's big.
spy สายลับ นั่นเองไง มันใหญ่มากจนฉันไม่อาจยุ่งได้นะ
Sounds huge.
มันจะใหญ่จริงๆ
I need more info, though, from the source.
ถ้านายต้องการข้อมูลแล้วก็เอาไปเลยไม่ใช่ข้อมูลกูไม่ได้เอา flamethrower
Flammenwerfer. Flamethrower. This beauty was invented in Krautland.
อะไรอะ
Uh...
Hoyt Volker is the boss of a very good friend of yours, Voss. He also happens to run the largest slave trading ring in the South Pacific.
ฮอยวอลเกอร์เป็นเพื่อนของวา ร์ไอ้ ตูดเอ้ย แล้วกูจะ
On top of that, he grows drugs.
มี ศัตรูหลายคนนะเริ่มไม่ไหวแล้ว อ่ะ
If we set fire to his fields and his boat,
ฮอยเป็นคนที่นี่เป็นที่นี่แล้วเป็นแบบว่าอะไรอ่ะ เป็นเจ้าพ่อในการ
he's gonna canoe over to this island.
ขายยา
I get what I want, and we learn more about your friends.
ที่นี่ นะครับ อ่ะ
Capiche?
อ่ะ capisce capisce capisce
I feel that's only an Italian thing.
capisce
Only Italians can say that.
นะ มันเป็นอิตาเลียนติ่งนะ
It's like spraying furniture gold.
เอ้าแล้วมึงจะพูดทำไมครับ
You know what I mean?
Anyway, here's the gun.
Wow.
แล้วเอาปืนให้เราทำไมวะ
That's what I like to hear.
Don't forget the boat.
Don't forget the boat.
อย่าลืมเรือล่ะ
Yeah, I got it. I'm trusting you on this thing with Holt.
อ่ะ ไอ้ว่าสำหรับสำหรับ part นี้นะครับ เป็นว่าเราก็รับภารกิจของไอ้บูธวิลลิสมา เอาให้เชี่ยกูไม่เอา ไม่เอา